ค่ะ มื้อนี้นะคะแต่ก็สิมารีวิวการเลี้ยงวัวของพ่อคือเก่าเนาะค่ะ จากคลิปนั่นเนาะค่ะก็เฮาก็เฮ็ดคลิปตัดหญ้าแล้วก็ เอาเฟียงให้กินเนาะค่ะบัดนี้เฮาก็ต่อไปเด้อค่ะก็บัดนี้จะเป็นการปล่อยเลี้ยงเนาะค่ะ อันนี้ก็เช่าที่เพิ่นเนาะค่ะแล้วก็ปลูกหญ้า เช่าที่เพิ่นแล้วก็ปลูกหญ้าแล้วก็มาเลี้ยงเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ พ่อก็สิหว่านดูซี่ไว้เนาะค่ะกับนาก็บ่หลายปานใดเนาะค่ะเฮาก็ขังแหน่ปล่อยเลี้ยงแหน่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวใกล้ๆเนาะค่ะ วัวนี่เฮาก็มาจากงัวบ้านๆธรรมดานี่แหละค่ะก็มีไทยกลางเนาะพ่อเลี้ยงนะคะแล้วก็พัฒนามาเป็นซาโลเล่ ซาโลเล่แล้วก็บราห์มัน วันนี้ก็มีน้ำเชื้อต่างประเทศเข้ามา พ่อก็ไปอัน เป็นอาสาปศุสัตว์เนาะค่ะแล้วก็พัฒนาเจ้าของไปอบรมจนผ่านเนาะค่ะแล้วก็ได้ถังน้ำเชื้อแล้วก็ผสมเทียมเป็น ดูแลวัวเป็นเนาะค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ฉีดยาเป็นเนาะค่ะเราก็ดูแลเองเนาะค่ะ แต่ก่อนคลอดออกมานี่ก็จะเป็นอันปากเปื่อยเท้าเปื่อยแล้วก็ตายค่ะคลอดออกมาได้สามสี่มื้อก็ตายแต่ สิบปีคืนหลังเนาะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รู้จักวิธีการรักษา งัวก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ น้ำเขาก็กินน้ำมื้อนี้แหละค่ะ กินสระเพิ่นแน่ เราก็เลี้ยงปล่อยเลี้ยงไปแบบนี้เลยค่ะ เราก็นั่งรัดอยู่หม้องนั้นหม้องเดียว เพิ่นกินอิ่มคักเด้อค่ะมื้อนี้ ลำปีก็เป็นคือกันเด้อค่ะแล้วก็ฉีดยาได้รักษาทันเหมือนกันก็สิมีลูก ซี วาย นะคะตอนนี้ เค เอฟ สามหนึ่ง เค เอฟ หกแปด นะคะแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะอู้นลูก ซี วาย ตัวนั้นอยู่พุ่นค่ะ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะคะพวกนี้ ผสมไว้เบิดแล้วค่ะ ตอนนี้ใส่น้ำเชื้อหลอดอย่างเดียวค่ะบ่มีโตเด้อค่ะ อันนี้ เค เอฟ หกแปด นะคะตัวแดงๆ ที่นี่ก็จะประมาณสิบไร่เนาะค่ะที่เราเช่าไว้เนาะค่ะ เพิ่งเช่าปีนี้ปีแรกจ้า นี่ค่ะ อันตัวสีขาวๆหันก็จะเป็นซาโลเล่เนาะค่ะ มันจะมีลูกผสมซาโลเล่กับบามัน แล้วก็ซีเขาก็ซีใส่น้ำเสื้อหลอดนะคะ ตัวน้อยๆนี่ก็จะเป็น เค เอฟ หกแปด จ้า นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็ เค เอฟ หกแปด ค่ะ นางกำลังอันสร้างร่างกายได้ค่ะ เบิ่งค่ะหูยงามได้ค่ะ ตัวนี้นะแต่ว่าบ่ให้อยู่ใกล้ เบิ่งอันบั้นท้ายต้นขาเนาะค่ะ ได้เบิดค่ะทรง นี่งัวตัวนี้ให้ลูกงามค่ะ นี่ว่าบ่ให้บ่ให้ใกล้เด้อค่ะเดี๋ยวสิหนังคอแล้วก็บั้นท้ายเอียงสวยเด้อค่ะงัวตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปด เด้อค่ะ นี่เมืองสันคอค่ะ หนังคอก็เริ่มมาแล้วค่ะท้ายนี่หนาตึดค่ะ หนาก็ลูกซีวายอยู่ค่ะ เมืองทางยางน่าจะบ่ถึงปีนะคะ กำลังสร้างกล้ามเนื้อขาแขนแข้งใหญ่ก็เสียไว้เป็นแม่บอกเด้อค่ะ นี่ นี่ นี่ก็ปล่อยให้กินยาไปเลยค่ะ อันนี้ก็ลูกสีไว้ตัวผู้ด้วยค่ะนี่ อันนี้สีไว้ตัวแม่นี่ค่ะ แม่ตัวสีแดงๆนั่นค่ะ นี่ค่ะ หนูมักตัวนี้ที่สุดเลย เค เอ็ม หกแปด นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ